สวัสดีค่ะคุณผู้ชม พบกับดิฉันมาดามมด และรายการภาษาพลาซ่าแหล่งรวมความบันเทิงทางภาษาที่จะพาทุกคนไปซ่ากับภาษาให้ฮากระจาย วันนี้นะคะดิฉันมีศัพท์ซ่ามาแรงมานำเสนอค่ะ แต่ว่ามีถึง2คำด้วยกันค่ะคำแรกนั้นส่งมาจากคุณวัฒนะจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ และคำคำนั้นก็คือคำว่า นูบ งงกันใช่ไหมคะคุณผู้ชม ดิฉันก็งงค่ะ แต่ว่าคุณวัฒนะค่ะ ได้ให้ความหมายของคำคำนี้ไว้ว่านู หมายถึงเป็นคำแสลงแทนบุคคลหรือกลุ่มบุคคลที่เป็นมือใหม่ อ่อนหัด แต่ว่าทำเป็นรู้ทุกเรื่องค่ะ แต่ว่าแท้ที่จริงแล้วไม่รู้อะไรเลยค่ะ และเพื่อให้เข้าใจมากขึ้น เราไปชมสถานการณ์ตัวอย่างกันเลยค่ะ สมมตินะคะว่าดิฉันกำลังเล่นกระโดดหนังยางอยู่กับเพื่อนๆค่ะ เฮ้ยเอาแค่นี้เราเล่นไม่ค่อยเก่ง ฮะ อ๋อเกือบติดแล้วได้แค่นี้ แต่เพื่อนอีกคนนึงสิคะอยู่ๆก็เดินเข้ามาบอกกับดิฉันว่าเขาเก่งมาก ถอยไปเลยเธอ เราเล่นเก่งกว่านี้ตั้งเยอะ ออกไปก่อน เดี๋ยวจะโชว์ให้ทุกคนเห็น เอาอันนี้สูงสุดเลย <laughs> คอยดูนะทุกคน เนี่ยหรอเล่นเก่ง เล่นแบบเนี้ยรู้ปะคนแบบเธอเขาเรียกกันว่า หนู เข้าใจกันแล้วใช่ไหมคะคุณผู้ชม ถ้าเข้าใจแล้วเนี่ยเดี๋ยวเรามาต่อกันที่คำที่2กันเลยนะคะสำหรับศัพท์ซ่ามาแรงคำที่2นั้นส่งมาจากคุณทิพย์อาภาจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ซึ่งคำคำนั้นก็คือ น้อยอ่ะ คำว่า น้อยอ่ะ มาจากคำว่า paranoid ซึ่งหมายถึงหวาดระแวง มักจะใช้ในสถานการณ์ที่จิตตก จิตใจว้าวุ่น ไม่รู้จะทำยังไงดี และเพื่อให้เข้าใจมากขึ้นนะคะ เราไปชมสถานการณ์ตัวอย่างกันเลยค่ะ สมมตินะคะว่าดิฉันเนี่ยเพิ่งทำข้อสอบเสร็จค่ะ ทำไม่ได้ตกแน่ๆแล้วก็มีเพื่อนอีกคนหนึ่งค่ะ เดินเข้ามาคุยกับดิฉัน เธอ เป็นไงบ้างทำข้อสอบทำได้เปล่าโอ้ย ไม่ได้ ทำไม่ได้เลยสักข้อ คือแย่ คือสอบตกซ้ำชั้นนั่นแหละ คือนี่ซ้ำชั้นมา20 กว่าปีแล้วนะ เราไม่ไหวอ่ะ คือโดยรวมแล้วคือ ตอนนี้เรา น้อยอ่ะ และอีฉันนะคะต้องขอขอบคุณคุณวัฒนะมากนะคะ ที่ส่งศัพท์ซ่ามาแรงมาให้เราในวันนี้ โดนใจขนาดเนี้ยก็รับของที่ระลึกจากทางรายการไปเลยค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ ก็หมดเวลาของเราแล้ว สวัสดีค่ะ